อยู่กันที่ภารกิจนะครับของเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบนครบาล IDMB นะครับสำหรับคดีต่อไปนี้ก็ถือว่าเป็นการขยายผลนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้จับตัวในส่วนของผู้ต้องหาชาวจีนนะครับซึ่งไปเกี่ยวพันกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็มีอุปกรณ์ ซึ่งก็เป็นซิมบ็อกซ์นะครับที่ใช้ในการปฏิบัติการนั่นเองครับเรื่องนี้ทางสืบนครบาลนะครับบุกค้นอีก 8 จุดทั่วกรุงเทพมหานครแล้วก็รวบ 4 ชาวจีน เชื่อมโยงซิมบ็อกซ์นะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผู้ต้องหาเนี่ยเขาอ้างว่ามาเที่ยวนะแต่พอเจ้าหน้าที่ตำรวจเช็คโทรศัพท์มือถือมาเที่ยวแบบไหนไม่มีภาพถ่ายท่องเที่ยวสักรูปเลยครับ มันก็ขัดแย้งกับคำให้การอยู่เหมือนกันคือปกติถ้าเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เมืองไทยมันก็จะต้องมีการถ่ายรูปนะครับก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่บ้างแต่อันนี้ในมือถือเนี่ยไม่มีเลยสักรูปเดียวนั่นเองครับสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่สืบนครบาลบูรณาการกำลังร่วมกับกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง
ค่ะ
3 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกองบังคับการตำรวจนครบาล 4 นะครับได้มีการจับกุมนายแทนหรือคุณหมิงอายุ 19 ปีสัญชาติจีนพร้อมกับตรวจยึดอุปกรณ์ซิมบ็อกซ์หรือ GSM Gateway ได้จำนวน 8 ตัวพร้อมด้วยอุปกรณ์ต่างๆโดยตรวจยึดได้ที่อพาร์ตเมนต์ย่านหัวหมากกรุงเทพมหานครและก็สามารถขยายผลเปิดปฏิบัติการตรวจค้นเพิ่มเติมอีกถึง 8 จุดนะครับทั่วกรุงเทพเลยทีเดียวครับ เมื่อวานนี้ก็คือ 26 ธันวาคมนะครับทางด้านของพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีท่านผู้การจ๋อผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือบชน. ท่านสั่งการให้เจ้าหน้าที่สืบนครบาลขยายผลจับกุมบุคคลที่เกี่ยวพันกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งได้จับกุมชายสัญชาติจีน 4 คนจับกุมได้ที่คอนโดแห่งหนึ่งแขวงบางนาใต้อยู่ที่เขตบางนากรุงเทพมหานครนั่นเองครับสำหรับผู้ต้องหาทั้ง 4 คนนะครับที่จับกุมได้ในล็อตนี้ก็ประกอบไปด้วยมิสเตอร์หวังอายุ 32 ปีอีกคนหนึ่งชื่อเหมือนกันนะครับมิสเตอร์หวังแต่ว่าอายุ 29 ปี
ค่ะ
คนที่ 3 ก็คือมิสเตอร์หวงอายุ 31 ปีและคนสุดท้ายคนที่ 4 ก็คือมิสเตอร์เซียงนะครับอายุ 29 ปีถ้าเกิดว่าออกเสียงผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยกันด้วยนี่ก็เป็นผู้ต้องหาชาวจีนทั้ง
ค่ะ
4 รายนะครับที่ตำรวจสืบนครบาลรวบตัวได้โดยผู้ต้องหาที่ 1 ถึง 3 เนี่ยยังให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะครับโดยให้การว่าเข้ามาเที่ยวเมืองไทยในฐานะนักท่องเที่ยวจากการซักถามไม่พบว่ามีการถ่ายรูปการท่องเที่ยวในไทยแม้แต่รูปเดียวผู้ต้องหามีอาชีพเกี่ยวพันกับเว็บพนันโดยประเทศจีนไม่ได้ประกอบอาชีพแต่อย่างใดคือทั้ง
ค่ะ
3 คนเนี่ยที่ปฏิเสธข้อกล่าวหาในเบื้องต้นนะครับก็คือไม่มีการไม่มีงานทำนะครับตอนที่อยู่ประเทศจีนไม่ได้ประกอบอาชีพแต่อย่างใดแต่พอมาเมืองไทยปุ๊บนี่นะครับก็
อืม
นะครับมาก่อเหตุไปเกี่ยวพันกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างที่บอกนั่นเองครับทั้งนี้ในระหว่างเข้าตรวจค้นจับกุมนะครับคือผู้ต้องหาที่วิ่งหนีตำรวจเป็นเพราะตกใจส่วนพาสปอร์ตอยู่ที่เอเจนซี่ไม่สามารถติดต่อนำมาแสดงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ส่วนผู้ต้องหาที่
ค่ะ
4 อีกคนนึงเนี่ยเขาให้การรับสารภาพ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทางเจ้าหน้าที่เดี๋ยวอาจจะต้องซัดทอดเพิ่มเติมนะจากผู้ต้องหาที่ 4 ด้วยที่เขาให้การยอมรับสารภาพเพราะว่า
อืม
3 คนเนี่ยยังปฏิเสธข้อกล่าวหาอยู่นะครับ พลตำรวจตรีธีรเดชท่านผู้การจ๋อท่านกล่าวอีกว่าปฏิบัติการทลายขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้ง 8 จุดแนวทางการสืบสวนจะเป็นเป้าหมายบอสชาวจีนมีการแบ่งหน้าที่กันทำนะครับอย่างเช่นบางคนอาจจะหาห้องพักบางคนก็เป็นนักเทคนิคเฝ้าเครื่องมือเหล่านี้เป็นต้นโดยจะใช้ชาวจีนทั้งหมดนั่นเองครับเนี่ยฮะโอ้โหชาวจีนหลังจากที่เปิดประเทศเป็นวีซ่าฟรี
ใช
ก็เข้ามากันเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ส่วนหนึ่งซึ่งก็ต้องยอมรับว่าก็ยังเยอะอยู่ดีนะ
่ค่ะ ค่ะ
ส่วนนี้เนี่ยก็เข้ามากระทำความผิดกฎหมายในประเทศไทยของเรา
ค่ะ
ที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการจับกุมทุนจีนสีเทานะครับที่เข้ามาก่อเหตุต่างๆในพื้นที่ประเทศไทยของเราใครที่มีเบาะแสก็สามารถที่จะแจ้งมายังเจ้าหน้าที่กันได้นั่นเองครับเนี่ยฮะโอ้โห การเปิดปฏิบัติการในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าบิ๊กต่ายของเรานะครับแล้วก็พลตำรวจเอกทัชชัยปิตนีละบุตรด้วยนี่นะครับก็นะฮะเป็นปฏิบัติการที่ต้องชื่นชมเพราะว่าแน่นอนมาใช้ประเทศไทยของเราเป็นฐานปฏิบัติการแล้วก็บางเคสหลอกคนไทย
อืม
บางเคสก็คือหลอกเพื่อนร่วมชาตินั่นก็คือจีนหลอกจีน
ค่ะ
นี่นะครับอ่ะก็ถือว่าผิดกฎหมายอย่างชัดเจนครับ